สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Honda Family Rally ตอน Mobilo จังหวะความสุขสนุกทุกเส้นทาง วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินทางจากกรุงเทพไประยองกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรมบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเรามีกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shoot and Share และจู่จริงโอ้โห Mobilo ให้ร่วมสนุกกันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังบรรยายและออกเดินทางกันค่ะ
We sing along in every beat. Oh, we drive along on every street. Mobilo, oh, oh. Mobilo, oh, oh.
มาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แวะมาเยี่ยมชมมินิมูร่าฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับฟาร์มควายนม แห่งเดียวในประเทศไทย มีสัตว์ต่างๆค่ะ ให้ดูอย่างใกล้ชิดรวมไปถึงการเวิร์กช็อปต่างๆจากนมมูร่าอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะมาอิ่มอร่อยกับอาหารกลางวันในบรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำบางปะกงเติมพลังกันให้เต็มที่ก่อนลุยกันต่อเลยค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงระยองกันแล้วนะคะ เราจะพามาแวะชมสวนแล้วก็ชิมผลไม้สดๆกันที่นี่ก่อนเลย สวนผู้ใหญ่สมควรค่ะ เป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ ที่ถือได้ว่าเป็นสวนที่เก่าแก่ที่สุดสวนหนึ่งเลยทีเดียว ตามไปดูกันเลยค่ะ
ประทับใจครับสนุกดี
ถือว่าสนุกดีนะคะ แล้วก็ได้กินผลไม้ที่นี่ถือว่าอร่อยมากเลยนะคะ
ดีค่ะ ก็ได้ทำพิซซ่าค่ะ แล้วก็ทำไอศกรีมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อย ได้ความรู้ใหม่ๆค่ะ ดีค่ะ
ออกเดินทางกันต่ออีกไม่ไกลค่ะ จะถึงจุดหมายของพวกเราแล้วนะคะ กับโรงแรมระยองแมริออทรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
Oh, We sing along in every
เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เรามาสนุกกันต่อกับงานเลี้ยง และยังมีเกมให้ร่วมสนุกกัน และเราก็มารุ้นการประกาศรางวัลไปด้วยกันค่ะ
Mobilio, oh, oh.
และทั้งหมดนี้นะคะคือ หนึ่ง วันในกิจกรรมอันแสนอบอุ่นกับ Honda Family Rally ตอน Mobilo จังหวะความสุขสนุกทุกเส้นทาง ต้องบอกว่าเรายังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้คุณสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, oh. Mobilio, oh, oh.